สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวน และพี่น้องผู้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู ทุกท่านครับ ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำที่ใช้ในการเกษตรของท่าน ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำ ซับเมอร์ เกิดการ ชำรุดเสียหายใช้การไม่ได้ หรือท่านนำไปซ่อมกับช่างใกล้บ้านของท่านแล้ว ยังมีปัญหาใช้การไม่ได้ ทางเราร้านชอไดนาโม มีช่างผู้ชำนาญเกี่ยวกับซับเมอร์เป็นพิเศษ ผ่านงานการซ่อม มาแล้วมากกว่า สี่สิบ ปี จึงมั่นใจว่าสามารถซ่อมให้ท่านได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าซับเมอร์ของท่านจะชำรุดเสียหาย จากสาเหตุใดๆก็ตาม สเตเตอร์ไหม้ ไฟช็อต ลูกปืนแตก ทุ่นไม่หมุน ปั๊มไม่ทำงาน น้ำไม่ขึ้น หรือจากสาเหตุอื่นๆก็ตาม เราซ่อมให้ท่านได้ และสินค้าทุกตัวที่เราซ่อม อะไหล่เราใช้ของแท้ทุกตัว เราใช้ของแท้เปลี่ยนให้ท่านทุกตัวเราจึงกล้า รับประกันคุณภาพนานถึงหกเดือน หากปัญหาที่ตัวเราซ่อม เกิดการเสียหายภายในหกเดือนเรา ซ่อมให้ท่านฟรี สำหรับผู้ที่ไปซ่อมซับเมอร์ ด่วนท่านไม่ต้องการรอ เรามีสำรองให้ท่านแลกซื้อในราคาย่อมเยาเป็นพิเศษ และเรายังรับประกันให้ท่านอีกหกเดือนเช่นเดียวกัน สำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกในการนำซับเมอร์ไปซ่อมด้วยตนเอง ท่านยังสามารถส่งซ่อมทางไปรษณีย์กับ ทางเราร้านชอไดนาโมได้อีกทางหนึ่งด้วย โดยโดยส่งถึงร้านชอไดนาโม บ้านเลขที่หนึ่งหกหนึ่ง หมู่หนึ่งตำบลนาสวงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี รหัสไปรษณีย์ สามสี่ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ หรือท่านสามารถสอบถามรายละเอียดก่อนทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด และ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีอุปการะคุณกับทางเราร้านชอไดนาโมมาณโอกาสนี้ด้วย ช่วงนี้ ก็ขอให้ท่าน ติดตามชมคลิป วิดีโอที่เราถ่ายทำการปฏิบัติงานของเราทุกขั้นตอน หรือพอที่ จะ หามาให้ท่านได้ ชมตามระยะเวลาอันจำกัดนี้ ต่อไปครับสำหรับช่วงนี้โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่นะครับช่างกำลัง ใส่ขดลวด ของยี่ห้อเพชรโดโล ของ อิตาลีแท้ๆเลยครับ ต้นตำรับของแท้ครับ ปั๊มซัมเมอร์ หนึ่งจุดห้า แรง นี่คือปั๊มที่ลูกค้าส่งซ่อม จากต่างจังหวัด นะครับ นี่ครับ เรามาดูเยอะมากครับ แล้วมาดูปั๊ม ที่ซ่อมเสร็จแล้ว ตรงจุดนี้ ครับปั๊ม ซัมเมอร์ที่ซ่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวนี้มีประมาณ สี่สิบตัว ขอบคุณครับ